สวัสดีค่ะ นุกนะคะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นุกมีรถมาแนะนำอีกหนึ่งคันนะคะ วันนี้อยู่กับรถคันนี้เลย Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า L D A นะคะ สี่ ประตู Highlander เกียร์แมนนวลโฉมปี สองพันสิบเก้าจดยี่สิบ นะคะ ได้สีขาวมุกด้วยกับเลขไมล์น้อยๆนะคะ เพียงแค่ สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ สภาพคือน้องๆป้ายแดงอีกแล้วนะคะ วันนี้มาในราคาพิเศษขายอยู่เพียง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยเกรด A สภาพเดิมๆนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ราคานี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่อยากออกรถ สักหนึ่งคันนะคะ ไม่อยากใช้เงินในการออกรถอยากจัดฟรีดาวน์นะคะ คันนี้จัดได้เลยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ รับรองได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ รายละเอียดตัวรถเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ คันนี้ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ สวยๆ สเปคเดิมโรงงานมาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ จะมีในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ ไฟเลี้ยวด้านหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบนี้นะคะ โฉมหน้าใหม่แล้วนะ ใครที่เน้นนะคะ สี่ ประตูนะคะ ปีใหม่ไมล์น้อยสภาพดีนะคะ คันนี้มาดูรถจริงได้เลย มาลองขับก่อนได้นะคะ คันนี้น่าใช้มากๆนะคะ มาพร้อมกับ แม็กอัลลอยนะคะ เดิมๆโรงงานขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็ยางจะเป็นปีเดียวกับตัวรถเลยปี สองพันสิบเก้า นะคะ บันไดข้างนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ร่องรอยการใช้งานแบบน้อยมากนะคะ เหลี่ยมมุมสันรถเห็นชัดเจนนะคะ การันตีโครงสร้างรถได้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักกับสีเป็นเครื่องจมน้ำแน่นอนนะคะ ตรวจเช็คประวัติได้หมดนะคะ กระจกข้างก็มีไฟเลี้ยวมาด้วยนะคะ มีคิ้วกันสาดด้านบนมาให้พร้อมนะคะ โลโก้ตัวรถตัว Highlander มาครบนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ เดี๋ยวมาดูด้านในกัน คันนี้นะคะ ภายในจะเป็นโทนสีดำนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดูเลขไมล์ก่อนเลย สภาพแบบ สวยๆ ไมล์น้อยๆนะคะ สี่หมื่นสี่พัน กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ สภาพเดิมๆเลย พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน เชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้หมดนะคะ ดูนะคะ สภาพใหม่มาก พวงมาลัยไม่มีช้ำนะคะ คอนโซลรถไม่มีช้ำ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะคะ จอเดิมๆแท้จากโรงงานเลย เชื่อมต่อ Apple CarPlay ด้วย แล้วก็มีกล้องถอยด้วยนะคะ แอร์ปรับอนาล็อกเกียร์แมนนวลนะคะ ภายในโทนสีดำแบบนี้ได้ ได้เบาะผ้านะคะ สวยๆแบบนี้เลยนั่งสบายแน่นอนนะคะ สภาพใหม่มาก เบาะไม่มีช้ำนะคะ ไม่มีแตก ไม่มีขาด เบาะก็จะดูแบบ ดูสปอร์ตนะคะ สำหรับรุ่นนี้ นี่ภายในกว้างนะคะ นั่งสบายสะอาดสะอ้านมากๆนะคะ ไมล์สี่หมื่นกว่าโลนะคะ สภาพนี้ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ตัวโครงสร้างตัวรถนะคะ เดิมๆหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ดูได้เลย น็อตไม่มีขยับนะคะรอยซีลตะเข็บทุกอย่างเดิมหมดนะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้นะคะ ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะภายในกว้างๆแบบนี้เลยเบาะไม่มีช้ำนะคะลูกค้าดูได้ เบาะแน่นๆตึงๆนะคะสภาพดีมากๆยังใหม่อยู่เลย นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักแขนก็สามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Blue Power เน้นในเรื่องของการประหยัดด้วยนะคะ แม็กยางทั้งสี่เส้นสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ใหม่มากๆนะคะ ไม่มีแตกไม่มีหักกันชนท้ายอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์โลโก้ด้านหลังมามาครบหมดนะคะ นี่กล้องถอยก็จะอยู่ตรงนี้สเปคเดิมโรงงานเลย ดูกระบะไอเดอร์นิดนึงนะคะ นี่กระบะ liner นะคะใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ร่องรอยการใช้งานน้อยมากนะคะรถไม่มีการบรรทุกหนักแน่นอนนะคะสภาพใหม่มาก ได้คันนี้ไปแนะนำเลยนะคะ คุ้มนะคะได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนมาดูรถจริงก่อนได้นะคะ นี่โครงสร้างตัวรถเดิมๆหัวน็อตใส่กิ๊กนะคะไม่มีแกะไม่มีไขเมคอาร์ตทุกอย่างมาครบหมดนะคะ นี่น็อตไม่มีขยับเลย สภาพโครงสร้างเดิมๆนะคะ เมคอาร์ตทุกอย่างมาครบเห็นชัดเจนนะคะ ใหม่มาก รถสวยไม่น้อยนะคะ ของเราคัดเฉพาะเกรด A นะคะลูกค้ามั่นใจได้เลย ช่วงล่างนะคะ ใหม่ๆคลีนๆแบบนี้นะคะ สีเดิมๆโรงงาน ราคาดีด้วยนะลูกค้าซื้อรถในราคาไม่เกิน หกแสน ได้สี่ประตูยกสูงไปใช้เลยนะ แล้วก็จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะไม่ต้องใช้เงินในการออกรถเลยจัดได้หมดนะออกง่ายด้วยนะคะแต่ถ้าลูกค้าอยากวางดาวเพิ่มค่างวดก็จะลดลงตามเงินดาวลูกค้านะคะสะดวกดาวเท่าไหร่ดาวได้เลยนะคะผ่อนได้ต่ำสุดก็อยู่ประมาณหนึ่งปีนะคะสูงสุดก็แปดสิบสี่งวดเจ็ดปีนะคะอยากเลือกผ่อนกี่ปีจัดได้หมดนะคะ สภาพสวยๆเลย น็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ตะเข็บซอกประตูเดิมหมดนะคะ น้องๆป้ายแดงเลย ดูนะคะ แม็กยางนะคะทุกอย่างสวยเดิม นี่ คันนี้รถเพิ่งมานะคะรถเพิ่งมาใครที่อยากได้นะคะอยากเข้ามาดูรถจริงมาดูก่อนได้เลยร้านอยู่ตรงถนนร่มเกล้าติดถนนใหญ่นะคะตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้า มีนบุรีกรุงเทพนะคะมาดูรถจริงมาลองขับก่อนได้เลยนะคะะเดี๋ยวพามาดูรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ รายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power นะคะเครื่องยนต์ดีเซลหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะคะสวยกิ๊บเลยนะคะใหม่มากนะคะรถสวยเครื่องเดิมเกียร์เดิมไม่มีดัดแปลงไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอนนะคะตรวจสอบตรวจเช็คประวัติได้หมดเลยนะคะฝากระโปรงเดิมๆน็อตไม่มีแกะไม่มีไขไม่การ์ดมาครบหมดแก้มซ้ายแก้มขวาน็อตไม่มีแกะเลยนะคะดูได้สดๆใหม่ๆนะคะคันนี้คุ้มแน่นอนนะคะ แบบเครื่องยนต์ใหม่มากนะตัวนี้ สภาพดีเลย สวยๆนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานทุกอย่างเห็นครบชัดเจนนะคะ จุดแต้มสีโรงงานมาครบหัวน็อตไม่มีแกะนะคะ เพจรถอยู่ครบ เลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน แก้มซ้ายแก้มขวาน็อตไม่มีแกะฝากระโปรงเดิมๆเมคอาร์ตมาครบนะคะแผงกันความร้อนมาครบหมดนะคะ ดูได้เลยสวยๆนี่ เครื่องแน่นๆแห้งๆไม่มีเยิ้มนะคะลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ นี่ย้ำรุ่นกันอีกทีนึงนะคะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะคะสี่ประตู Highlander เกียร์แมนนวลนะคะโฉมปี สองพันสิบเก้าจดยี่สิบ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะใครสนใจรถคันนี้อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะอยากดูรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมในการผ่อนการจัดไฟแนนซ์หรืออยากสอบถามรายละเอียดเอกสารต่างๆที่ต้องใช้ในการออกรถนะติดต่อมาได้เลยนะคะวันนี้ก็ฝากสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้ไว้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดติดตามไว้ด้วยเดี๋ยวเวลามีรถเข้าใหม่สวยๆนะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะวันวันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ